สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆ น้องๆ ทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้น้องสลามีกับข้าวกินตอนเช้าๆ เลยจ้ะ ผัดปลาหมึก น้ำพริกแมงดา ต้มยำไก่แซ่บๆ กินกับข้าวสวยๆ จ้า ขอบคุณป้าๆ น้าอาพี่ๆ ทุกคนที่กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ ให้กำลังใจบ้านน้อยๆ ให้เป็นกำลังใจต่อไปจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตาม วันนี้มากินข้าวแซ่บๆ อาหารเช้าๆ กับหนูพิศเลยจ้า ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สำหรับการรับชม ต้มยำไก่จะกินข้าวตอนเช้าๆ วันนี้จ้า ก็มีผักของเรามีนิดเดียวจ้า ผักของเรา วันนี้มากินข้าวกับหนูพิศนะจ้า มากินข้าวที่บ้านหลังเล็กๆ บ้านหลังน้อยๆ ค่อยๆ ทำไปนะจ้า ค่อยๆ ทำไปแล้วก็สวยงามขึ้นหลังใหญ่ๆ เลยจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามมากๆ เลยจ้า วันนี้ก็มีเมนูกับข้าวแซ่บๆ ผัดปลาหมึก น้ำพริกแมงดาแซ่บๆ กับข้าวซื้อมาจ้า ซื้อมาที่ร้านอาหารตามสั่งของเรา นี่แซ่บๆ เลยจ้า นี่ ผัดปลาหมึก ต้มยำใส่เห็ด น้ำพริกแมงดา ข้าวสวยๆ อ่อนๆ หุงใหม่ๆ เลยจ้า หุงเองจ้า ข้าวหนูพิศหุงเอง วันหลังหนูพิศจะทำหุงข้าวให้ดูจ้า ทำหุงข้าวให้ดูอ่อนๆ ข้าวสวยๆ เดี๋ยวหนูพิศจะพาทำจ้า ไม่มีหม้อหุงข้าว เราก็หุงข้าวได้จ้า เราก็กินข้าวสวยๆ ได้ แซ่บๆ เลยจ้า กับข้าวเช้าๆ วันนี้ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สำหรับการติชม สำหรับคอมเมนต์ดีๆ กับบ้านหลังน้อยๆ บ้านหลังนี้นะจ้า แซ่บๆ กันจ้า เรามากินข้าวกันเลยจ้า เจอกันกับหนูพิศคลิปใหม่ว่าหนูพิศจะมีอะไรมาให้กิน สำหรับคลิปนี้ เรามากินข้าวกันเลยจ้า เจอกันคลิปใหม่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้หนูพิศก็ไม่มีอะไรมากมาย ขอบคุณมากๆ เลยจ้า กินข้าวกันจ้า บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่จ้า